ไปดูอีกคนนึงบ้างคุณผู้ชมเป็นหนุ่มห้างคนขยันที่จังหวัดตรังนะครับใครบอกว่ามีงานประจำแล้วไม่มีเวลาว่างจะทำอะไรอย่างอื่นเหนื่อยเหลือเกินเดี๋ยวดูรายนี้เพราะเขาแบ่งเวลากันดีจริงๆอย่างผมเองเนี่ยเอาตื่นมาทำงานให้ทันเอาให้รอดก่อนแต่ดูรายนี้เดี๋ยวต้องไปแบ่งเวลาบ้าง
ค่ะ อุ๊ยเขาแบ่งเวลากันดีมากเลยนะคะ ในแต่ละวันนี้นะคะ หนุ่มที่ว่าเนี่ยใช้เวลาประมาณ ห้า ชั่วโมงในการทำฟาร์มไก่นะคะ ที่ทำเองอยู่ในพื้นที่จังหวัดตรังค่ะ หลังจากนั้นก็ไปทำงานอยู่ที่ตัวเมืองนะคะ ซึ่งในช่วงนี้นะคะ สิ่งที่พวกเขาได้ทำขึ้นมาในการทำเป็นอาชีพเสริมนั่นก็คือไก่นะคะ สามารถที่จะสร้างรายได้เสริมให้เป็นอย่างดีเดือนหนึ่งประมาณ สองถึงสามหมื่นบาทเลยทีเดียวค่ะ
ครับ
นี่แหละค่ะ เป็นตัวอย่างของการใช้เวลาให้เกิดประโยชน์จริงๆนะคะ ของพนักงานห้างสรรพสินค้ารายหนึ่งอยู่ที่จังหวัดตรังค่ะ หนุ่มที่ว่านี้ก็คือบางนาคนะคะ หรือนายธนกฤษยงประเดิมค่ะ อยู่ที่ตำบลบางหมาก อำเภอกันตัง จังหวัดตรังนะคะ ทุกๆวันค่ะ ตื่นนอนแต่เช้านะคะ ก็จะเข้าฟาร์มไปดูแลไก่ที่ตัวเองเลี้ยงไว้นะคะ ก็จะมีทั้งไก่สวยงาม และก็ไก่งวงค่ะ แต่ว่าจะเน้นหนักไปที่ไก่งวงนะคะ เพราะว่าสามารถทำเงินให้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ในแต่ละวันนี้นะคะ ก็จะมีการเลี้ยงให้อาหาร แล้วก็มีการปล่อยอย่างมีหลักการนะคะ โดยจะมีการเลี้ยงแยกประเภทกันค่ะ เพราะว่าป้องกันไก่ผสมข้ามสายพันธุ์กันนะคะ และหลังจากที่มีการให้อาหารในกรงแล้วนะคะ บางส่วนก็จะมีการปล่อยออกมานอกกรงอีกด้วยละค่ะเพื่อที่จะให้ไก่ได้กินอาหารเองตามธรรมชาติค่ะ
ครับ อาหารตามธรรมชาติที่ว่านี้มีหญ้าเนเปียหญ้าหวานอิสราเอลมีหยวกกล้วยผสมรำนะครับก็ทำให้ไก่เนี่ยเรียกว่าสุขภาพดีไก่งวงโตเต็มที่ตัวหนึ่งนะคุณผู้ชมจะหนักเฉลี่ยประมาณ สิบถึงสิบห้า กิโลกรัมแล้วก็ขายได้ดีทีเดียวนะครับซึ่งมีเทคนิคในการเลี้ยงด้วยนะครับนี่เขาขยันจริงแล้วก็ศึกษาหาความรู้ตลอดเลยก็คืออย่างไก่งวงเนี่ยเวลาที่ออกจากตู้ฟักไข่แล้วช่วงสองเดือนแรกจะไม่ให้ไก่กินอะไรเลยแต่ว่าให้ใช้ไข่แดงในท้องเนี่ยให้หมดเสียก่อนถ้าหากรีบให้กินอาหารอื่นๆเนี่ยไก่มันมักจะตายครับส่วนการดูแลน้ำต้องเปลี่ยนทุกวันนะครับอย่าปล่อยให้เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเน้นความสะอาดมากเพราะว่าถ้าเป็นพวกไก่งวงตัวเล็กเนี่ยมันจะติดเชื้อได้ง่ายแบบนั้นนะครับแล้วก็ก่อนจะส่งขายหรือว่ามอบให้ลูกค้าก็ต้องรับวัคซีนไปสองรอบด้วยกันโดยมีสำนักงานปศุสัตว์ที่อำเภอกันตังเนี่ยเข้ามาช่วยส่งเสริมแต่ว่าต้นทุนนะครับในการเลี้ยงไก่งวงไก่สวยงามพวกนี้มันมีต้นทุนสูงหน่อยเพราะว่าไก่มันราคาแพงแต่ว่าพอหักลบกันแล้วขายดีมากช่วงนี้เดี๋ยวฟังเสียงของพี่ธนกฤษหน่อยว่าหลักบริหารดูแลไก่ก็ทำยังไงครับ
ค่ะ
อ่าผมจะตื่นประมาณสักหกโมงกว่าๆในช่วงเช้า
ค่ะ
ออกจากบ้านก็ประมาณเก้าโมงเก้าโมงนิดๆก็อยู่กับไก่ประมาณเกือบสามชั่วโมงช่วงเช้า
อืม ทำอย่างนี้ทุกวัน
เลิกงานก็ทุ่มครึ่ง
อืม
มาถึงบ้านก็บางทีต้องหยอดวัคซีนต้องให้ยาตัวไหนป่วยต้องดูแลต้องมีเวลาใส่ใจสักนิดนึง ก็วันหนึ่งผมว่าผมอยู่กับไก่ไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมงในแต่ละวัน แต่
หากคน
แต่ก็คุ้มมีความสุขด้วย
หากคนสนใจติดต่อได้ที่เบอร์อะไร
อ่าติดต่อได้ที่ผมบางนาฏครับธนกฤษยงประเดิมครับเบอร์โทรครับศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง หนึ่ง เจ็ด หก เก้า สอง เบอร์นี้มีไลน์ไลน์แอดก็เบอร์นี้เลยเก็บมันบอกว่าตรงนี้ขึ้นเต็มเลยนะ
มากอย่างไก่งวงอายุหนึ่งเดือนคุณผู้ชมเขาขายได้กันแล้วนะครับตัวหนึ่งเนี่ยสองร้อยบาทแต่ว่ายังไม่แยกเพศนะครับถ้าไก่งวงอายุสองเดือนก็ตัวละสี่ร้อยอายุสามเดือนก็ตัวละหกร้อยบาทแบบนี้ราคาดีขึ้นเรื่อยๆและยังมีไก่สวยงามนะคุณผู้ชมพวกไก่ซิลกี้ไก่โปแลนด์ไก่บาม่าตัวพวกไก่สวยงามนี่ก็ได้เข้าบ้านอีกอย่างน้อยเนี่ยรายได้เดือนหนึ่ง เจ็ดถึงแปดพัน นะครับรวมๆกับไก่งวงแล้วก็เป็นหลักหมื่นนะครับเรียกว่าได้ทั้งมีงานประจำทำอยู่แล้วส่วนหนึ่งแต่ต้องแบ่งเวลายอมเหนื่อยหน่อยนะครับทำรายได้เสริมเพิ่มแบบนี้ก็ต้องมีเวลาในการดูแลไก่ด้วยก็ได้รายได้เพิ่มอีกทางหนึ่ง
ค่ะ คือทางบางนาฏบอกนะคะว่าในแต่ละวันนี้นะคะก็จะใช้เวลาดูแลไก่ด้วยความสุขอย่างที่เราได้ยินไปนี่นะคะ
ครับ
นอกจากนี้แล้วค่ะบางนาฏบอกว่าหลายคนที่โทรศัพท์เข้าไปสอบถามพูดคุยกับบางนาฏนะคะว่าเอ๊ะผมทำอาชีพประจำมีงานหลักอยู่แล้วจะแบ่งปันเวลายังไงเพื่อที่จะทำให้ฟาร์มของตัวเองประสบความสำเร็จนะคะ บางนาฏบอกว่าไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะ หลักอย่างเดียวที่เราจะทำอาชีพในการทำฟาร์มไก่ให้ประสบความสำเร็จก็คือต้องรักไก่ซะก่อนค่ะ อันนี้สิ่งสำคัญเลย เพราะว่าการเลี้ยงไก่เนี่ยมันมีรายละเอียดเยอะนะคะ ไก่สวยงามนี่คุณชนายเคยไปทำมาแล้วนี่
ไก่ซิลกี้ตัวมันน่ารักน่ารักมากคือเหมือนพุดเดิ้ลเลยอุ้มออกมาได้แบบนั้นเลย
อืม ค่ะ อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนในการทำฟาร์มไก่นะคะ
ครับ